ท่าที่8ควงกระบี่สองรอบ ก้าวเท้าซ้ายทิ้งกระบี่ ย่อชิด ยก จ้วงกระบี่ ย่อ ชิด ยก ลำไปด้านข้าง ทิ้งกระบี่ ย่อ ชิด ยก จ้วงกระบี่ ย่อ ชิด ยก ลำไปด้านข้าง ย่อ ชิด ยก จ้วงกระบี่ ย่อ ชิด ยก ลำข้าง สลับมือวาดกระบี่ ควงกระบี่สองรอบอยู่ในท่าคุมลำ